พลอยชิดจันทร์โดนฟ้อง 50 ล้าน หลังเผยเรื่องจริง คลิปบุกบ้าน 20 ล้านค่ะ เรียกได้ว่าสืบเนื่องมาจากนักแสดงสาวพลอยชิดจันทร์ทำคลิปบุกบ้านราคา 20 ล้าน แชร์ประสบการณ์จริง โดยชี้ให้ดูจุดบกพร่อง บ้านรั่ว เชื้อราขึ้น จนต้องซ่อมแล้วซ่อมอีก ผ่านช่อง YouTube มามีชิดจันทร์แต่จู่ๆคลิปดังกล่าวก็ได้ถูกลบออกไปค่ะ ล่าสุดนะคะ เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพหมายเรียกจากศาลที่ถูกฟ้องเรียกค่าเสียหาย 50 ล้านบาท จากกรณีข้างต้น โดยเผยว่าหลายคนถามกันมาว่าคลิปหายไปไหน ด้วยความเคารพต่อคำสั่งจากศาลพลอยได้ระงับการเผยแพร่วิดีโอคลิปบุกพาดูบ้าน 20 ล้านที่ซื้อไว้ EP ที่ 16 รายการหลังบ้านพลอย ใน channel YouTube มามีชิดจันทร์ที่ได้โพสต์คลิปแชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งที่เราเจอแบบจริงๆ เรื่องทั้งหมดในคลิปเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับบ้านของเราที่ซื้อไว้ เราแชร์เพื่อให้คนดูที่ติดตามรายการได้ประโยชน์ได้ความรู้จากประสบการณ์จริงของเราที่ได้เจอมา ไม่ได้มีเจตนาจะว่าร้าย หรือโจมตีใครทำให้ใครเสียหาย ไม่ได้บิดเบือนความจริงเลย เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจริงๆกับเรา และเราเองก็เสียหาย เสียทั้งเงิน เสียทั้งความรู้สึกค่ะ ลองคิดดูซื้อบ้านมา4หลัง ราคาไม่น้อย เจอเรื่องแบบนี้ไม่คิดว่าเราโพสต์ความจริงแล้วจะโดนฟ้องแบบนี้ เรียกค่าเสียหาย 50 ล้านบาท ตกใจมาก กลัวไปหมด ไม่รู้ว่าที่เราทำมันมีความผิดด้วยหรอ ในฐานะผู้บริโภคที่ซื้อบ้านมาแล้วเกิดปัญหาตั้งแต่ปีแรก ตั้งแต่ยังไม่เข้าอยู่เลย ผนังบ้านก็มีราขึ้น ถึงวอลเปเปอร์จะปิดไว้ แต่ก็เอาไม่อยู่ รามันออกมาตลอด แบบน่ากลัวมาก แก้ยังไงก็ไม่หาย ไม่จบ หนักเลย เจอปัญหาน้ำรั่วซึมฝ้าลงมาจากชั้นบน สะสมมาเรื่อยๆ จนต้องรื้อฝ้า เปิดฝ้าหมด สีภายนอกรอบตัวบ้านก็ลอกค่ะ ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ก็ยังต้องซ่อมแซม ปัญหามันเยอะ มีอีกหลายจุดจนตอนนี้เลยต้องจ้างบริษัทตรวจบ้าน มาตรวจทั้งสีหลัง มาเทสเช็คสแกนบ้านให้หมด ระบบไฟ ระบบน้ำ โครงสร้างทุกอย่าง ดูว่าสาเหตุของปัญหาอยู่ตรงไหน เพราะอะไรจะได้แก้ไข เราซ่อมแซมมาเรื่อยๆทุกปี ไม่เคยหาย กลับมาเป็นอีก คิดดู เราเสียความรู้สึกแค่ไหน ยังมาโดนฟ้องอีก ซื้อบ้านมา อยากได้ที่อยู่แล้วปลอดภัย อบอุ่น อยู่แล้วสบายใจแต่เรื่องที่เจอทั้งเชื้อรา น้ำรั่ว ปัญหาต่างๆ ทำให้กังวลไปหมด อย่างเชื้อรา หายใจเข้าไปจะกระทบสุขภาพหรือเปล่า เราเคยซ่อม แก้ไขปัญหา บ้านเราซื้อมาแล้ว บ้านก็บ้านเรา เราจะพูดความจริงว่าบ้านเรามีปัญหาอะไร ก็โดนแบบนี้คืองงมาก มีใครเคยเจอแบบนี้ไหม หรือใครมีเรื่องแบบเดียวกัน แชร์และแนะนำพลอยที พลอยควรทำยังไงคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังปรึกษาทนาย แต่เอาจริงๆ เราไม่อยากมีเรื่องกับใคร เสียเวลาทำงานนะ แต่พลอยก็เชื่อมั่นในความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย พลอยจะเลือกอยู่ข้างความจริง ถ้าจะต้องสู้ก็จะสู้ เพราะมันคือเรื่องจริง เราจะไม่มีสิทธิ์พูด หรือบอกเรื่องจริง แชร์ประสบการณ์ เพื่อให้คนอื่นได้รู้ ได้เกิดประโยชน์เลยเหรอ เครียดนะ ไม่รู้ต้องทำยังไง ตอนนี้บอกตัวเองสู้ๆๆปัญหามีไว้แก้ บ้านก็ต้องซ่อม สู้เพื่อความจริงก็จะสู้ค่ะ